สวัสดีค่ะ กิฟ OPENROAD ค่ะ วันนี้นะคะ น้องกิฟจะพามาชมคันนี้เลยค่ะ Mercedes Benz C สองสองศูนย์ CDI ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นั่นเองนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม ค่ะลูกค้า เป็นตัว facelift แล้วนะคะ ตัวนี้ของเขานะคะก็จะมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลย ในเรื่องของออปชันที่เพิ่มมากขึ้น รูปทรงที่โฉบเฉี่ยวในเรื่องของไฟหน้านะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ นั่นคือความต่างที่เราเห็นได้ชัดนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะคะ ตรงดวงไฟของเขาเนี่ยจะมีความเฉี่ยวความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเรามองลึกเข้าไปในดวงตาตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ารุ่นนี้เป็นไฟหยักค่ะลูกค้า ก็ถัดมานะคะด้านหน้าของเขานี่ค่ะ ตรงกระจังตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ดาวดวงใหญ่เลยนะคะ ลูกค้า คือดูยังไงก็เท่ ดูยังไงก็สปอร์ตนะคะ ยังไงสวยกว่าเป็นรุ่นดาวลอยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวน้องกิฟต์นะคะ จะพาชมรอบคัน แล้วก็ภายในห้องโดยสารและเครื่องยนต์กันค่ะ เชิญค่ะ อันนี้ก็คือห้องเครื่องของเรานะคะ อย่างที่น้องกิฟต์บอกว่าคันนี้เป็นรุ่น ซี ดี ไอ นะคะ นั่นก็คือดีเซลนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะลูกค้า และคันนี้นะคะน้องกิฟบอกเลยนะคะ บางคนชอบถามมามากๆเลยว่า เครื่องดีเซลมันต้องดัง ใช่ค่ะ มันดังกว่าเบนซินนิดเดียวเองค่ะลูกค้า เห็นไหมคะว่ามีการพัฒนาขึ้นมาเนี่ย คือทำให้ทุกอย่างที่แบบอยู่ในหัวว่า เอ้ยมันต้องดังหรืออะไรเงี้ย คือตอนนี้ไม่มีค่ะ มันเงียบกว่าเดิมเยอะเลย ดังกว่าเบนซินนิดเดียวเองค่ะลูกค้า แล้วก็ด้านหน้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นะคะ จะมีหลายจุดเลยเป็นสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนั่นเองนะคะ เป็นแบบรอยเดิมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยจุดรอย mark ต่างๆนะคะ คือคันนี้น้องกิฟบอกเลยว่าประวัติดีประวัติสวยมากๆ เพราะว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนค่ะ ถ้าลูกค้านะคะสังเกตดีๆนะคะว่ารถ Mercedes-Benz ที่อยู่ข้างๆเนี่ยจะเป็นตาโลโก้ ตาโลโก้นี่จะบ่งบอกว่ารถคันนี้ลดอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะคะ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ คิ้วของเขานี่นะคะ จะมีคิ้วสีดำแล้วก็สีเงินสลับกันนะคะ ตัดกันสวยมากแล้วก็ดูหรูขึ้นมาอีกค่ะ ตรงนี้นะคะในส่วนของกระจกมองข้างของเขาตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็น แอล อี ดี ค่ะลูกค้า นี่นะคะ รุ่นนี้อย่างที่น้องกิฟบอกเลยว่า ทุกอย่างแทบจะพิเศษหมดเลย ขนาดสีของเขาก็เป็นสีพิเศษสีนี้นะคะเขาเรียกว่าสีเทาเมทัลลิกค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้ามองใกล้ๆนะคะ จะเห็นความมันวาวความเนื้อดินๆที่อยู่ในเนื้อสีของเขานะคะ ดูยังไงก็ไม่เก่าดูยังไงก็ไม่ล้านั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์มากเลยกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลรักษานะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ ดูไม่เก่าเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใหม่อยู่ตลอดเวลาไม่ต้องทำความสะอาดค่ะ แค่ปัดก็ดูใหม่แล้วค่ะรุ่นนี้ ไฟท้ายของเขานะคะ ก็มีความโค้งมนให้อารมณ์สปอร์ตเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มตรงไฟ แอล อี ดี ขึ้นมาค่ะ ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะลูกค้า เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายกันดูนะคะลูกค้า นี่เลยค่ะ แค่กดปุ่มนิดเดียวนะคะ โอ้โห น้องกิฟบอกเลยค่ะว่ามันกว้างมากๆค่ะลูกค้า สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ได้เลยนะคะ ถุงกอล์ฟก็ใส่ได้นะคะ หรือว่าอุปกรณ์การกีฬานะคะ ก็ใส่เข้าไปได้เพราะว่ามันกว้างมากๆนะคะ ลูกค้า แล้วก็ด้านล่างนี้ของเขานะคะ ก็จะเป็น ตรงนี้นะคะก็จะมียางอะไหล่แม่แรงนะคะ ถึงว่ารถคันนี้จะผ่านการใช้งานมาแล้ว ไม่ว่าอะไรหรืออุปกรณ์นะคะ ก็ยังอยู่ครบ นั่นบ่งบอกถึงว่าเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลรักษาดีมากๆค่ะ ซี ดี ไอ ก็คือเครื่องดีเซลนั่นเองนะคะ ลูกค้า น้องกิฟบอกเลยนะคะว่าถ้าลูกค้านะคะ ใช้รถนะคะในเมืองความประหยัดของเขาจะอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบหก กิโลลิตรเลยนะคะ รุ่นนี้ถ้าเราขับนอกเมืองนะคะ ก็อยู่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า กิโลลิตรได้เลยนะคะ ยิ่งไกลยิ่งประหยัดค่ะรุ่นนี้นะคะ ตอนนี้นะคะน้องกิฟก็เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารค่ะ นี่ก็คือกุญแจของเขานะคะ รุ่นนี้เป็นกุญแจ keyless ค่ะลูกค้า เดี๋ยวขอสตาร์ทก่อนนะคะ อ่าโอเคค่ะ ตอนนี้น้องกิฟสตาร์ทแล้วนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าเครื่องยนต์ดีเซลไม่ได้ดังอย่างที่เราคิดกัน คือเงียบมากๆค่ะลูกค้า ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หุ้มหนังสี่ก้านนะคะ ลูกค้า ถ้าน้องกิฟจำไม่ผิดนะคะ พวงมาลัยถ้ามาจากดั้งเดิมจากป้ายแดงของเขานะคะ จะเป็นหนัง Nappa ด้วยค่ะลูกค้า ดูจากลายของเขานะคะ อันนี้คือตรงจุดควบคุมความเร็วหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า cruise control นะคะ ลูกค้าใช้งานง่ายมากๆค่ะ แค่กดแล้วก็ตั้งค่านะคะ ลูกค้า พวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้าค่ะลูกค้า นี่ ปรับใช้งานง่ายมากค่ะ คันนี้นะคะถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะคะ เวลาการใช้งานเนี่ยจะช่วยให้เราไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนั่นเองนะคะ ลูกค้า ก็อย่างที่น้องกิฟบอกว่ารุ่น facelift แล้วนั่นก็คือหน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอสีแล้วค่ะ หน้าจอของเขาจะเป็นสีแล้วนะคะ ถ้ารุ่นเดิมจะเป็นขาวดำค่ะลูกค้า ต่อมานะคะ ตรงนี้ก็คือเกียร์นะคะ เกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์เจ็ด speed แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ภายในของเขาเนี่ยก็คือจะแต่งเป็นโทนดำออกแนวสปอร์ตมากๆเลยนะคะ แล้วจุดเด่นๆของเขานะคะ เขาจะเลือกเป็นแบบหนังพิเศษนะคะ แล้วก็จะมีอ่านี่ค่ะ ดูใกล้ๆจะเห็นเลยว่า รุ่นนี้พิเศษจริงๆ พิเศษตรงที่ว่ามีรูนั่นเองค่ะ รูนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะคะ เวลาจอดกลางแดด เขาจะไม่มีการดูดซับความร้อนนะคะ จะมีการระบายออก ถ้าเรานั่งในระยะนานๆ จะช่วยได้มากเลยคือจะไม่กักเก็บความร้อนช่วยระบายออกมานั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่น้องกิฟอยากให้เห็นเลยนั่นก็คือเป็นลายไม้นะคะ ลายไม้สีดำนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า piano black นั่นเองนะคะ สีนี้ก็คือมองเข้ามาคือจะเด่นมากๆเลยค่ะ ให้ความรู้สึกหรูหรานะคะ ถ้าลองสัมผัสดูจะรู้สึกว่ามันจะรื่นๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ รุ่นนี้นะคะเป็นแอร์นะคะแอร์แยกฝั่งซ้ายขวานะคะ ลูกค้าสามารถปรับเองได้นะคะ ไม่ต้องทะเลาะกันเลยว่าฉันร้อนเธอหนาวนะคะ สามารถปรับได้ดังใจเราเลยนะคะ ลูกค้าเบาะคู่หน้าของเขานะคะ ลูกค้าเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ ปรับได้แปดทิศทางเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าใช้งานง่ายมากๆเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่ม memory ของเขานะคะ จะมีอยู่สามปุ่มนะคะ ลูกค้าก็คือให้เราตั้งค่าเอาไว้นะคะว่าเราเหมาะกับการนั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะใช้งานใช่ไหมคะก็กดเลขหนึ่งแล้วก็กดตัว เอ็ม นะคะ แช่ทิ้งไว้นะคะเราจะดังตึ๊กอันนั้นคือเมมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการตั้งค่าเบื้องต้น แล้วก็สะดวกในการใช้งานครั้งต่อไปค่ะลูกค้ากระจกนะคะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติค่ะลูกค้า ตอนนี้นะคะกิฟก็นั่งอยู่แถวหลังเลยนะคะน้องกิฟบอกเลยค่ะว่ารูปทรงเบาะของเขานะคะ มันมีการแบบเอียงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลานั่งคือสบายมากๆค่ะลูกค้า แล้วก็ช่องกลางตรงนี้ของเขานะคะ สามารถดึงออกมา วางแขนเท้าแขนได้นะคะ แล้วก็ถ้าเปิดออกมาตรงนี้ก็คืออ่าสามารถวางแก้วได้ด้วยค่ะลูกค้า เห็นไหมคะว่าออกแบบมาให้เราใช้งาน อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ค่ะ มีแอร์ให้เราด้วยนะคะ นี่มีแอร์ด้านหลังด้วยค่ะ เย็นด้วยนะคะลูกค้า แล้วก็ถ้าคนไหนนะคะ กังวลในเรื่องของการว่าเอ้ยห้องโดยสารจะแคบไหมจะติดขาไหมกิฟบอกเลยนะคะว่าไม่ติดแน่นอนค่ะเมื่อกี้น้องกิฟนั่งอยู่เบาะหน้าใช่ไหมคะ ก็มีการเซตไว้แล้วว่าน้องกิฟนั่งประมาณนี้ ถ้าคนขับขายาวกว่านี้ใช่ไหมคะ ถึงเขาจะเลื่อนมาด้านหลังยังไงก็ไม่ติดเข่าแน่นอนค่ะลูกค้า เพราะว่าเบาะคู่หน้าเขานะคะ ออกแบบมาให้รับกับสรีระของคนนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเอียงๆเทลงมาเป็นดีไซน์ที่แบบว่ายังไงก็ไม่ติดขาคนที่นั่งด้านหลังแน่นอนค่ะลูกค้า เห็นไหมล่ะคะว่าการออกแบบของเขาคือดีมากๆเลย ให้คนใช้รถอย่างเรามีความสุขนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะตอนออกห้างป้ายแดงนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่สองล้านกว่าบาทเลยค่ะลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าซื้อกับเราณตอนนี้นะคะ ราคาพิเศษมากๆเลยอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ฉลาดเลือกนะคะ แล้วก็ราคานี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจซื้อสดนะคะ เราก็ไม่มีการบวกเพิ่มหรือแวตอะไรนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะเป็นรถบ้านไม่ใช่รถเช่าประมูลนั่นเองนะคะ ถ้าคนไหนนะคะ อยากใช้เครดิตตัวเอง อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ เราก็มีบริการค่ะ จัด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันไปเลยนะคะ แล้วก็ผ่อนกันเบาๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดตามของเรานะคะ มีหลายช่องทางมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram นะคะ TikTok ไลน์ Official Facebook นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะถ้ามีคลิปอะไรดีๆมา เราจะรีบแนะนำนะคะสำหรับวันนี้ค่ะน้องกิฟต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าอยากเจอกันมาพบได้ที่ Open Road ค่ะ สวัสดีค่ะ
หากต้องการขายรถยุโรปราคาดี ไม่กดราคา OPENROAD THAILAND รับซื้อด้วยหัวใจ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า และ ศูนย์ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ คิดถึงรถ คิดถึงเรา OPENROAD THAILAND